เชื่อไหมว่า
อืม
ปีปีหนึ่งมารายแครีได้ค่าลิขสิทธิ์จากเพลงนี้สามล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐตีกลมๆก็ปีละร้อยล้านบาทอะในชีวิตคนเราอะอยากให้ลองหาห้าคำนี้ให้เจอในชีวิตกำไรที่มาจากการทำธุรกิจเนี่ยมันสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆนี่ไม่ต้องไปนึกถึงแบบโหยพี่แก๊ปหนูต้องมีเงินลงทุนเป็นล้านเป็นแสนหรือเปล่าไม่ได้มีกฎบนโลกใบนี้ว่าคุณต้องมีห้าอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อืมเป็นเงินไทยเท่าไหร่ ค่ะ อืม อืมอืม อืมถึงจะประสบความสำเร็จเนาะไม่เกี่ยว
ใช่ จริงๆแล้วอยากให้เข้าใจก่อนว่าทำไมเราต้องมาคุยกันเรื่องนี้นะ
อืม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 ค่ะ
เนี่ยหรอไหม ตัวชี้วัดอย่างหนึ่งในชีวิตคือวันนี้รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ไหม
ยยัง <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
เออไม่ไม่ได้ถามถึงว่าถึงว่าแบบตั้งคำถามว่าเฮ้ยแบบวันนี้เรารับผิดชอบชีวิตตัวเองได้หรือยังนะ
อ่า
อย่างตอนสมัยพี่เด็กๆอ่ะพี่นึกพี่นึกคำหนึ่งเสมอว่าถ้าฉันจะใช้คำว่าฉันโตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วอะ
ค่ะ
ฉันจะต้องเดินไปบอกแม่ได้ว่าแม่หยุดให้ค่าขนมผมได้แล้ว
อ๋อหยุดโอเคโอเคโอเค
เห็นไหม คือเราจะมีความฝันแบบนั้นอะเด็กๆ
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดแม่ไม่ต้องให้แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวแกหาเองได้
ค่ะ
เราจะรู้สึกว่าวันนั้นน่ะฉันโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อืมอืม
ทีเนี้ยไอ้คำว่าการหาเงินได้เนี่ยมันก็บอกว่าบนโลกใบนี้มันหาเงินได้จากสองแบบ
สองแบบ
แบบหนึ่งก็คือ active
โอเค active
แบบหนึ่งก็คือ passive นั่นแหละแต่ active มันก็คือการที่เราหาเงินได้จากการที่เราใช้แรงของเรา
อืม
ใช้เวลาของเราเนี่ย
อืม
หาเงินกลับมาอย่างวันเนี้ยพี่มานั่งตรงนี้ใช่ไหม
อืม อืม
ใช้แรงใช้เวลาพี่แลกกับเงินที่พี่ได้
ค่ะ อ่า
เหมือนกันฝ้ายก็ใช้แรงใช้เวลาของฝ้ายตรงเนี้ย
โอเค
มาแลกกับเงินที่ได้แบบนี้คือรายได้ที่มาจากการเป็นแบบ active income
อ๋อ ก็เหมือนการทำงานทั่วไป
ถูกต้อง
ทุกคนคิดว่าทุกคนต้องมี active
ทุกคนไหมบางคนอาจจะมีบางคนอาจจะไม่มีมันแล้วแต่เพราะว่านี่คือ
อืม อืม
choice เราคุยกันใน อี พี สอง อี พี สามอ่ะเราก็แค่ให้
อืม
choice ไปว่าถ้าอยากลงทุนนะ
ค่ะ
เออเออเราก็มี choice สามสี่ตัวให้เลือกเป็นเจ้าหนี้เป็นเจ้าของว่ากันไปใช่ไหม
อ่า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 
อันนี้ก็เหมือนกันวันนี้ในเทปอืมเทปนี้เรากำลังมาคุยกันว่าวันนี้เราให้
ก็เลือกได้เหมือนกัน อืมอืม
choice
ให้ choice
ในการดีไซน์ชีวิตตัวเองอ่ะอย่างพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันเพลงเนอะป่ะ
ใช่ค่ะ
ค่าลิขสิทธิ์ของเขาปีปีหนึ่งอ่ะเขาอยู่ได้สบายยัง
อืมอืม อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
สบายแล้วเนอะ แต่พี่เบิร์ดยังคงแบบเฮ้ยพี่ขอละพี่อยากมีคอนเสิร์ตปีละครั้ง
อืม อืมอืมอืม
พี่รู้สึกว่าพี่อยากที่จะมาเจอแฟนคลับของพี่ทุกปี
เออมันก็คือความสุขอะเนาะมันก็คือ
ถูกต้องเนี่ยแหละคือ active
แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตหนึ่งหนึ่งโอเค
active สร้างคุณค่า
active สร้างคุณค่า
passive คือเครื่องทุ่นแรงในชีวิตเทปนี้เรากำลังมาคุยกันว่าวันนี้เราให้
ทุนแรงอืมอืม
choice
ให้ choice
ในการดีไซน์ชีวิตตัวเอง ว่าอยากที่จะหารายได้แบบไหนล่ะ
อืม ค่ะ
active ก็ได้ passive ก็ได้
อืม
passive income มันมาจากคำสองคำเนอะหนึ่งคือคำว่า
ค่ะ
passive ใช่ป่ะ
passive อืม
กับอีกคำหนึ่งคือ income
income อืม
เออ passive ก็คืออะไรก็ตามที่มันไหลเข้ามาอัตโนมัติอ่ะ อ่าเป็น passive
อัตโนมัติอ่ะฮะอ่ะ
กับ income คือรายได้
รายได้โอเค
เออแปลว่าอะไรที่เป็นรายได้ที่ไหลเข้ามาอัตโนมัติอ่ะ
ค่ะ
นี่เป็น passive income เรามีเป้าหมายเรามีความฝันแต่ถ้าเกิดความฝันนั้นเราจะไปถึงได้เร็วขึ้นไปถึงได้อย่างแบบมั่นคงปลอดภัยมากขึ้นสบายมากขึ้นเราก็ต้องมีเครื่องทุ่นแรง
ค่ะ อืม ก็คือ
แรกๆคืออาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแหละเพราะว่าต้องเสียเวลาไขก๊อกน้ำนิดนึงอ่าไขก๊อกน้ำนิดนึง
อืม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  อืมก๊อกน้ำคือยังไงคะ
ยกตัวอย่างเช่นเคยเห็นเพลงของ Mariah Carey ไหม
อ่ะฮะ
ร้องเพลง
เพลง
Merry Christmas อ่ะ
อ่ะฮะค่ะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวลองร้องเพลง Merry Christmas ดิ
All I want อะไร
อ่าพอแล้วพอแล้ว
อ่ะอ๋อทำไมอ่ะ
เดี๋ยวโดนค่าลิขสิทธิ์
อ๋อ
อ่า
อ๋อโอเคโอเค
เชื่อไหมว่า
อืม
ปีปีหนึ่งมาลายแคริได้ค่าลิขสิทธิ์จากเพลงเนี้ยสามล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐตีกลมๆก็ปีละร้อยล้านบาทอะ
อืมเป็นเงินไทยเท่าไหร่ อืม
คือไม่ได้แค่แบบดังแค่ในอเมริกาแต่นี่คือดังทั่วโลก
อืมอืม ดังทั่วโลก
แล้วร้องทุกปีปีละหนึ่งครั้งเนี่ยหรอไหม
ลองทุกปีเวลาหนึ่งครั้ง
เนี่ยแหละคือเงินที่ไหลเข้ามาอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
แต่มาจากไหนล่ะมาจากลิขสิทธิ์
มาจากลิขสิทธิ์อืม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 
นะ นั่นแหละนี่คือนิยามของคำว่า active กับ passive
ทีฟ passive
พอเห็นข้อดีข้อเสียต่างกันแล้วเนาะ
อืมเห็นแล้วก็คือสองอย่างมันก็สำคัญหมดแหละแต่ว่าคือจริงๆแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเราอยากมีรายได้หลักจากทางไหนเนาะอ่ะแล้วทีนี้นอกจากลิขสิทธิ์นะพี่แก๊ป
อืม ถูก อืม อืม
มันจะมีอย่างอื่นอีกไหมที่เป็น passive income ให้เราได้
นอกเหนือจากคำว่าลิขสิทธิ์ที่เป็น passive income เนี่ยพี่ใช้คำนี้คือในชีวิตคนเราอ่ะอยากให้ลองหาห้าคำนี้ให้เจอในชีวิตหนึ่งคือดอกเบี้ย
ค่ะ ดอกเบี้ยโอเค
อ่ะ สองคือเงินปันผล
เงินปันผล
เออใครที่เป็นแฟนคลับรายการเรา
อ่า
จะต้องรู้จักกับสองคำนี้เพราะว่า
เพราะว่าเราเคยทำเรื่องนี้ไปแล้วค่ะ
เอออันที่สามครับค่าเช่า
ค่าเช่าโอเคค่ะ
อ่า ค่าเช่าเนี่ยบางคนนึกถึงค่าเช่าปุ๊บนึกถึงแค่แบบบ้านเช่าที่ดินปล่อยเช่าแต่จริงๆค่าเช่าเนี่ยมันคือใดๆก็ตามที่มาจากทรัพย์สินของเรากระเป๋าแบรนด์เนม
อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม
ดังนั้นไอ้คำว่าค่าเช่าเนี่ยอย่าไปยึดติดแค่แค่ว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์สี่ค่าลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ก็คือพูดกันไปแล้วอืมเมื่อกี้
เมื่อกี้ที่เราคุยกันเนอะซึ่งลิขสิทธิ์อาจจะไม่ใช่แค่เพลง
ไม่ใช่แค่เพลง
บางคนวาดรูปสวยเขียนหนังสือ
เขียนหนังสือ
แต่งบทละคร
อืม
อย่างเงี้ยสุดท้ายคือกำไรจากธุรกิจ
กำไรโอเค
อ่ากำไรที่มาจากการทำธุรกิจเนี่ยมันสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆนี่ไม่ต้องไปนึกถึงแบบโหยพี่แก๊ปหนูต้องมีเงินลงทุนเป็นล้านเป็นแสนหรือเปล่าเอาใกล้ตัวเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หากำไรจากคำว่า affiliate marketing
โอ
ฝ้ายเค้ยเห็นป่ะเพื่อนๆแปะลิงก์
อ่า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 
เออเออแล้วเราก็ไปซื้อจากลิงก์เขาเฉยเลย
อืม ที่เขาลงในไอจีอะพี่แก๊ปแบบอย่างเช่นแบบเวลาดาราตอบคำถามแบบพวก
อืม
Shopee Lazada อะไรอย่างงี้ก็คือเป็น affiliate ด้วยเช่นกันอ๋ออ๋ออ๋อ
เนี่ยแหละคือกำไรจากการธุรกิจเพราะมันคือมีการลงทุนแต่มันการลงทุนเราอาจจะเป็นแบบแรงเวลาอย่างเช่นพี่จะต้องเสียเวลาในการตัดต่อคลิปใช่ไหมคิดคอนเทนต์
อืม ค่ะอ่าอืม
ต่างๆนี่คือกำไรที่เกิดขึ้นแล้วพี่บอกว่าทำไมทำไมไอเนี้ยการแปะลิงก์มันถึงมันถึงเป็น
อืม
passive income
เป็น passive income โอเค
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดทันทีที่คลิปเรายังออนอยู่
ค่ะ
มีคนดูอยู่เรื่อยๆ
อ่าสิ่งนั้น
แล้วฝ้ายต้องลงแรงอะไรเพิ่มไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วฝ้ายแค่ไปสร้างอะไรบางอย่างทิ้งไว้ห้าคำนี้อยากให้น้องๆวันนี้อาจจะไม่ได้มีครบทั้งห้าคำนะ
อืมอืมอืม
เออแต่ว่าทั้งห้าคำนี้มันคือ passive income
เป็น passive income โอเคเมื่อกี้เปรียบเทียบไปแล้ว active กับ passive แต่ว่าประเด็นหลักของเราคนนี้คือ passive เนาะพี่แก๊ปอ่ะฝ้ายขอถามพี่แก๊ปแล้วกันแล้วอย่างพี่แก๊ปเนี่ยพี่แก๊ปมีครบห้าอันไหมคะตอนนี้
เออ โอเคเอาจริงๆเอ่อ
อืม
ชีวิตพี่ยังมีไม่ครบห้าอันเหมือนกันคือแต่พี่ว่าแต่ละคนอย่างที่บอกคือมันคือเราชูส
อืม คือมันไม่มีจำเป็นต้องครบก็ได้อืม
ใช่ ไม่ได้มีกฎบนโลกใบนี้ว่าคุณต้องมีห้าอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมถึงจะประสบความสำเร็จเนาะไม่เกี่ยวอืม
ใช่ถูกต้องแต่ละคนอาจจะมีไม่ครบอาจจะมีครบพี่ว่า
ค่ะ
มันคือเราชูดได้
อืมเลือกได้
ว่าเราอยากให้ชีวิตเรามีอะไรบ้างหรือบางทีแบบใช้ชีวิตไปปุ๊บไปเรื่อยๆปุ๊บเฮ้ยโอกาสมันมา
โอเคเข้าใจ อืมอืม
เรามาเติมพอร์ตนี้ดีกว่ามีเส้นทางนี้เพิ่มเติม
ได้ อืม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 
พี่ว่าแค่เรารู้ไว้ก็เพราะว่ามันมีห้าคำเนี้ยที่เราหาให้เจอ
อืมอืมอืม